สวัสดีครับ พบกับพี่มีตังน้องมีพร้อมและพวกเราครอบครัวตัวกลมทางช่องมีกะตังค์ Channel กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราครอบครัวตัวกลมก็อยู่กันที่อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี เพื่อมาร่วมงานสืบสานตำนานมะม่วงมันหนองแซงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เทศบาลหนองแซงครับ เทศกาลดีๆแบบนี้นะครับ พวกเราครอบครัวตัวกลมไม่พลาดอยู่แล้วครับ ว่าแต่พี่มีตังชอบทานมะม่วงมันไหมครับ และบะมิล่ะครับ ชอบทานมะม่วงมันไหมครับ และน้องมีพร้อมล่ะครับลายนี้นะครับชอบทานทุกอย่างเลยใช่ไหมครับน้องมีพร้อมครับ และสำหรับงานเทศกาลมะม่วงมันหนองแซงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม จนถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีโอกาสผ่านมาทางอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ลองแวะมาเที่ยวชมงานเทศกาลมะม่วงมันหนองแซงกันดูนะครับ เอาละครับ พวกเราครอบครัวตัวกลมพร้อมจะเข้าไปเดินเที่ยวในงานหรือยังครับ มีพร้อมพร้อมไหมครับ แล้วพี่มีตังค์ล่ะครับ พร้อมหรือยังครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เชิญเพื่อนๆตามพวกเราครอบครัวตัวกลมเข้ามาชมภายในงานได้เลยครับ สถานที่จัดงานเทศกาลมะม่วงมันหนองแซงปีนี้นะครับ ก็จัดขึ้นที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหนองแซงนะครับ บรรดาแขกผู้มาร่วมงานนะครับ ก็ทยอยกันมาจับจองที่นั่งด้านหน้าเวทีกันเนืองแน่นไปหมดเลยล่ะครับ ด้านบนเวทีในขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นการแสดงการรำเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลมะม่วงมันหนองแซงนะครับ ซึ่งจะทำกันทุกๆปีนะครับ และจะพาแขกผู้ร่วมงานร่วมกันรำเฉลิมฉลองในงานเทศกาลมะม่วงมันหนองแซงนี้ด้วยครับ นี่นะครับ บรรดาเหล่าแขกที่มาร่วมงานนะครับ ก็พร้อมใจกันรำเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานนะครับ เรียกได้ว่าเป็นประเพณีที่ชาวอำเภอหนองแซงทำกันทุกๆปีเลยล่ะครับ นอกเหนือจากการรำนะครับ บนเวทีก็จะมีกิจกรรมการประกวดกิ่งพันธุ์มะม่วงมันหนองแซงนะครับ และการประกวดผลมะม่วงมันหนองแซงนะครับ อีกทั้งยังมีการจัดประกวดธิดามะม่วงมันหนองแซง การประกวดสาวสอง การแสดงดนตรี และการแสดงต่างๆ นำมาแสดงให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้รับชมอีกมากมายเลยล่ะครับ และนอกเหนือจากการแสดงด้านบนเวทีแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกเราครอบครัวตัวกลมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมการให้ความรู้เกี่ยวกับกิ่งพันธุ์มะม่วงมันหนองแซง รวมถึงการจำหน่ายผลผลิตจากมะม่วงและผลิตภัณฑ์อื่นๆของอำเภอหนองแซง เชิญเพื่อนๆตามพวกเรามาเลยนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นการจำหน่ายผลผลิตมะม่วงนะครับ มีหลายสายพันธุ์เลยนะครับ จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ลูกเบ้อเร่อนะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์จากสารด้านบนนี้ด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกิ่งพันธุ์มะม่วงนะครับ แต่ละโต๊ะก็จะเป็นการจำหน่ายผลิตผลของสวนตัวเองนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น มะม่วงมันหนองแซงนะครับ ของสวนนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการจำหน่ายผลมะม่วงเช่นกันนะครับ และยังมีผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆเลยนะครับ ที่นำมาจำหน่ายให้กับผู้ที่มาเที่ยวในงานนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ งานนี้ไม่ได้มีเฉพาะมะม่วงมันหนองแซงเท่านั้นนะครับ ผลไม้ชนิดอื่นก็มีครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นแคนตาลูปนะครับ โอ้โห ลูกนี้สวยงามนะครับ สีเหลืองอาราอลามเลยครับ อื้อหือ ลูกโตๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เรียกว่าสดจากสวนกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยนี่ครับพี่มีตังก็เดินชมไปด้วยครับ และถัดมานะครับก็จะเป็นมะม่วงมันหนองแซงของอีกสวนนะครับ นี่ครับมีจัดจำหน่ายเป็นถุงนะครับ เพียงราคาถุงละสามสิบบาทนะครับ ไม่แพงเลยทีเดียวนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น พืชผักสวนครัวของอำเภอหนองแซงนะครับ นี่ครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะเป็นทั้งมะม่วงนะครับ และพริกขี้หนูนะครับ นี่นะครับเห็นกันสดๆจะๆไปเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นมะม่วงของอีกสวนนะครับนำมาจำหน่ายให้กับผู้ที่มาเที่ยวชมภายในงานนะครับ งานนี้นะครับมีให้เลือกมากมายหลายร้านและหลายสวนนะครับ ชอบรสชาติผลผลิตของสวนไหนนะครับ ก็ตามแต่ใจของลูกค้าเลยครับ ส่วนทางด้านนี้ครับก็จะเป็นกิ่งพันธุ์มะม่วงนะครับ ที่แต่ละสวนนำมาจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสวนนะครับ ที่นำกิ่งพันธุ์มะม่วงมาจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจเช่นกันนะครับโอ้โหมีให้เลือกมากมายหลายสายพันธุ์เลยนะครับ เรียกว่าดูกันได้ทั้งวันเลยนะครับ ไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะครับ นอกจากกิ่งพันธุ์ของมะม่วงมันหนองแซงนะครับ ที่สวนนี้เขาก็จำหน่ายกิ่งพันธุ์ของผลไม้ชนิดอื่นให้กับผู้ที่สนใจด้วยนะครับ น่าจะเป็นที่ถูกใจของผู้ที่ชื่นชอบผลไม้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าพี่มีตังของเรานะครับ จะสนใจกิ่งพันธุ์มะม่วงพันธุ์ไหนครับ รู้สึกว่าพี่มีตังของเราจะสนใจมะม่วงพันธุ์เบาใต้นะครับ แล้วก็เดินลึกเข้าไปนะครับ ไปดูพันธุ์ไหนครับเนี่ย เดินเข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยโอ้โหดูเหมือนจะหลงทางครับ เดินกลับมาแล้วครับพี่มีตังครับ เดินแค่นี้หลงทำเอาเสียทรงหมดเลยครับพี่มีตังของเรา เอาละครับ เดินไปชมตรงพันธุ์ไหนต่อครับเนี่ยเดี๋ยวตามพี่มีตังไปต่อดีกว่าครับ รู้สึกเหมือนว่าเดินเข้าไปในทางนี้นะครับ เจอพันธุ์ไหนที่สนใจครับพี่มีตังครับ ค่อยๆเดินลึกเข้าไปครับ ตอนนี้พี่มีตังของเรานะครับ อยู่ท่ามกลางกิ่งพันธุ์ของฝรั่งกิมจูและมะดันนะครับ เอาครับ เจอที่ถูกใจยังครับพี่มีตังครับ ตอนนี้ดูเหมือนพี่มีตังของเรานะครับ จะบุกเข้าไปยังดงฝรั่งหงเป่าสือนะครับ และออกมาทางต้นมะดันนะครับ <laughs> ยังยังไม่เจอที่ที่ถูกใจนะครับพี่ตังครับ ค่อยๆเลือกครับ มีให้เลือกอีกเยอะเลยครับเนี่ยงานนี้นะครับ มีกิ่งพันธุ์ผลไม้ให้เลือกเยอะจนตาลายนะครับ เล่นเอาพี่ตังหลงทางเลยล่ะครับ หลังจากที่พี่มีตังของเรานะครับได้เลือกกิ่งพันธุ์ผลไม้อยู่พักใหญ่นะครับตอนนี้พี่มีตังของเราก็มายังพืชผักสวนครัวนะครับเนี่ย พี่มีตังอยากจะได้ต้นอะไรครับเดี๋ยวเราตามไปชมพี่มีตังกันดีกว่าครับ เดินนำไปแล้วครับพี่มีตังครับยืนจ้องอะไรครับเนี่ย ได้เป้าหมายหรือยังครับพี่มีตังครับดูเหมือนพี่มีตังเราจะมาหยุดที่ดงพริกจินดานะครับเนี่ย พี่มีตังจะซื้อต้นพริกไปปลูกที่บ้านใช่ไหมครับ ก่อนที่พี่มีตังจะเลือกต้นพริกนะครับป๊าป๊าว่าเราไปหาอะไรทานกันก่อนดีกว่าไหมครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับ พอพี่มีตังของเราออกมาจากพืชผักสวนครัวนะครับก็มาที่นี่นะครับสตรอเบอรี่ของโปรดของพี่มีตังเลยครับเอาละครับจัดไปหนึ่งไม้เบาๆครับ รับไม้สตรอเบอรี่มาก็จัดทันทีครับคงจะหิวพอสมควรนะครับพี่มีตังครับเป็นอย่างไรบ้างครับสตรอเบอรี่รสชาติใช้ได้ไหมครับพี่มีตังครับ ดูจ้องแล้วแบบฉงนสงสัยนะครับเนี่ยเป็นไงครับพี่มีตังครับสตรอเบอรี่รสชาติเป็นไงครับอร่อยไหมครับพี่มีตังครับ เยี่ยมใช่ไหมครับมันต้องเยี่ยมดีครับของโปรดพี่มีตังนี่ครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปชมอาหารด้านในกันดีกว่านะครับพี่มีตังครับ ตอนนี้พวกเราก็เข้ามายังจุดจำหน่ายอาหารภายในงานนะครับจากร้านแรกนะครับก็จะเป็นโรตีสายไหมนะครับโอ้โหทำกันสดๆน่ารับประทานมากนะครับเนี่ยถัดมาทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นขนมจีนนะครับก็จะมีทั้งน้ำยาป่านะครับและน้ำยากะทินะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเท้าไก่นะครับนี่น้ำยาเงี้ยวก็มีนะครับโอ้โหมีให้เลือกมากมายหลายน้ำยานะครับถัดจากร้านขนมจีนมาก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับโอ้โหดู ผู้ที่มา รับประทานในร้านนะครับโอ้โหเนืองแน่นมากๆเลยนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านหอยทอดนะครับโอ้โหนี่ครับนำมาจำหน่ายกันโอ้โหแต่ละกล่องนี่น่ารับประทานมากๆนะครับเนี่ย พอถัดจากร้านหอยทอดมาก็จะเป็น เกี๊ยวหมูเด้งนะครับโอ้โหดูนี่ครับโอ้โหน่ารับประทานมากๆนะครับอาหารแต่ละอย่างที่มาจำหน่ายภายในงานนะครับเนี่ยโอ้โหดูน่ารับประทานทุกอย่างเลยล่ะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็น สาหร่ายนะครับโอ้ ทางด้านนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลนะครับเป็นหอยนางรมนะครับ น่ารับประทานมากๆนะครับนี่ถัดมาจะเป็นนกกระทาย่างนะครับโอ้โห น่ารับประทานมากเลยนะครับดูสิครับเพื่อนๆครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นร้านข้าวหมกไก่อบโอ่งนะครับโอ้โหอยู่บนโอ่งจริงๆครับอบโอ่งจริงๆนะครับเนี่ยโอ้โหดูน่ารับประทานมากๆนะครับเนี่ยข้าวหมกเหลืองอร่ามนะครับ ประดับประดาได้น่ารับประทานจริงๆครับส่วนในหม้อนี้ครับก็จะเป็นแกงไก่นะครับและก็จะเป็นซุปเนื้อเปื่อยนะครับ น่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ตอนนี้พี่มีตังของเรานะครับ ก็เดินเข้ามาในพื้นที่จำหน่ายอาหารแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ว่าพี่มีตังของเราจะเลือกทานอะไรนะครับเอาละครับ ค่อยๆเดินเลือกเรื่อยๆนะครับ ดูเหมือนพี่มีตังของเราจะพบเป้าหมายนะครับ นั่นคืออะไรครับเนี่ยโอ้เป็นเจลลี่น้ำผลไม้นะครับโอ้โหนี่นี่เรียกว่าแบบของโปรดของป๊าป๊าในวัยเด็กเลยนะครับ เนี่ยโอ้โหร้านก็ทำออกมาน่ารับประทานมากนะครับ คือนำเจลลี่นะครับ มาใส่ในสลิงฉีดยานะครับ โอ้โห ดูไอเดียดีมากๆเลยครับ และตอนนี้พี่มีตังของเรานะครับ ก็ทำการเลือกเจลลี่ผลไม้ที่ต้องการนะครับหยิบมาเรียกว่าทุกรสชาติเลยนะครับ เอาเลยครับพี่มีตังครับ เลือกได้ตามความต้องการเลยครับ เต็มที่ครับพี่มีตังครับ เดินมาทั้งวันแล้วครับเนี่ย นี่นะครับ ค่อยๆบรรจงเลือกทีละอันนะครับ เอาละครับ ดูเหมือนจะพอใจหรือยังครับพี่มีตังครับ โอ้ยังครับ เอาเพิ่มใช่ไหมครับ ได้เลยครับพี่มีตังครับ เอารสสตรอเบอรี่นะครับ พี่มีตังครับ ของโปรดพี่มีตังเลยนะฮะเนี่ย ดูเหมือนจะได้ตามความต้องการของพี่มีตังนะครับ พอใจยังครับพี่มีตังครับ เอาอีกไหมครับ อืมค่อยๆเลือกช้าๆครับ นี่ครับรสสีเขียวครับเนี่ย เอาละครับ พอยังครับพี่ตังครับ ถ้าพอแล้วก็ส่งให้คนขายนะครับ พี่มีตัง เอาอีกไหมครับ อืมค่อยๆเลือกนะครับ มีให้เลือกหลากสีมากครับ หยิบทุกสีเลยก็ได้ครับพี่มีตังครับ ดูเหมือนพี่มีตังจะต้องการเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ส่งให้พ่อค้านะครับทำการใส่ถุงให้พี่มีตังนะครับ เนี่ยฮะ เอาเลยครับ โอเคไหมครับพี่ตังครับ โอเคนะครับ ไปครับพี่ตังไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่าครับ หลังจากที่พี่มีตังของเรานะครับ กวาดเจลลี่ผลไม้มาครึ่งร้านแล้วนะครับ และเป้าหมายต่อไปของพี่มีตังนะครับ จะเป็นอะไรต่อครับเนี่ย เดี๋ยวเราตามไปชมกันดีกว่าครับ ค่อยๆเดินเลือกอย่างสบายใจนะครับเนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนว่าพี่มีตังของเรานะครับ จะเจอร้านที่ต้องการแล้วนะครับ เป็นร้านที่จำหน่ายขนมนะครับ ดูเหมือนว่าพี่มีตังของเราจะพบขนมที่ต้องการแล้วนะครับเอาละครับ หยิบมาหนึ่งห่อนะครับ ต้องการขนมอะไรครับพี่มีตังครับ หยิบได้เลยครับ พี่มีตัง ห่อแรกนี่ดูเหมือนจะเป็นเจลลี่นะครับ และห่อต่อไปนี่จะเป็นอะไรล่ะครับ เป็นลูกอมใช่ไหมครับ พี่มีตังครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ พี่มีตังลองมาเลือกดูสิครับ เอาขนมอะไรเพิ่มไหมครับ พี่มีตังพอแล้วเหรอครับ ส่งให้แม่ค้าคิดเงินเลยนะครับ พี่มีตัง ดูจากสภาพของพี่มีตังนะครับ คงจะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับ คงจะอยากหาที่นั่งรับประทานขนมมาใช่ไหมครับ พี่มีตังครับ เอาละครับ เดี๋ยวรับขนมแล้วไปหาที่นั่งทานกันนะครับ พี่มีตัง ดูจากอาการของพี่มีตังของเรานะครับ ดูเหมือนว่าจะหมดแรงแล้วนะครับ เนี่ย เป็นยังไงครับพี่มีตังครับ เหนื่อยไหมครับ ไม่ตอบนะครับ ต้องการทานขนมอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่มีตังครับ เอาละครับทานก่อนก็ได้นะครับ พี่มีตัง อื้อหือเป็นไงบ้างครับ ลองชิมดูดิครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ หน้านี่ฟินมากนะครับ ค่อยๆซึมซับรสชาติของขนมเข้าไปนะครับ เนี่ย เป็นไงครับพี่มีตังอร่อยไหมครับเนี่ย แล้วพี่มีตังถืออะไรไปด้วยครับเนี่ยอ๋อพี่มีตังมีว่าวด้วยนะครับโอ้โหนี่ป๊าป๊าชอบเล่นมากนะครับ ตอนเป็นเด็กนะครับ อือหืออันนี้ว่าวพี่มีตังใช่ไหม ดูพี่มีตังของเราจะชื่นชอบกับว่าวปักเป้านี่มากนะครับ เนี่ย เอาละครับ เดี๋ยวคงต้องขอพี่มีตังทานขนมก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่มีตังและครอบครัวตัวกลมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้ครั้งหน้านะครับ เราจะนำสาระดีๆและความบันเทิงมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บายบายครับ